สวัสดีครับลุงรัดคอหมูย่างครับ เก่าครับมาบ้านกังฟูครับ
ไก่ไม่ได้เลี้ยงหมา
ครับผม
ไม่ได้เลี้ยงหมา
ไก่คือเก่าครับมื้อนี้เมนูไก่ทอดครับ
คือเอามาวางสุ่มไก่ไก่ฉีกเลย
มากับพ่อแม่นกคือเก่าครับ ครับผมแม่นกสวัสดีครับ
จ้า
โอ้เตรียม
นี่
มื้อนี้ที่ว่าสิพากังฟูก็ไปกินที่ป่าในมื้อนี้ <laughs> เปลี่ยนบรรยากาศจักหน่อยกังฟูว่ากินข้างนอก
อยู่ตลาดซื้ออยู่ตลาดนัดบอก
ครับผม ซื้อมาจากตลาดนัดครับมาเบิ่งครับมาเบิ่ง
โอ้มันมาคอยตัวทั้ง
ครับ
เรียนนิดหนึ่ง
ครับผมนี่ครับนอนครับนอน
ไป
ครับผมแม่นกกำลังเตรียมครับอ้าวฟูลุยเลยฟู
ได้ไงเรา
ครับมื้อนี้พามากินในป่าครับมื้อนี้ข้างสาครับเปลี่ยนบรรยากาศจักหน่อย
ได้ไง
ไอ้โน่โน่ตังไอ้ตังไม่ใช่ตัง ตังมานี่ลูกมา ครับโอ
ได้ไงเราบอกกินแต่หญ้าเอาซื้อไก่มาบอกกินไปกินหญ้าวันนี้
้ กินหญ้า แม่นกว่าซื้อไก่กินบ่กินไปกินหญ้าว่าซั่นมันว่าสิได้เปลืองเงินกันว่างหญ้า
พูดอ่ะเพิ่งเล่าหญ้าดู
ครับผมครับเบิ่ง
โอ้ยต่างเล่าหญ้าแม่มันงาม
ครับ ตังไอ้ตังมาตังมา
หญ้างาม
โอ้ตังไปกินหญ้าแทนไก่ว่าซั่นแม่นกว่ามันมื้ออื่นก็บ่ได้ซื้อแล้วไก่กันสิมักหญ้าบัดนี้
เอ้ยบอกว่ากันกินบ่ได้ซื้อหยังกินหญ้า
ครับ กังฟูกินตัวเดียวครับ
บ่กินหญ้า
นาโนมีตังเอากินหญ้าพี่น้อง
กินหญ้า
กังฟูจัดแล้วครับเปลี่ยน
ไปซิมเบิ่งก่อนนะถ้ามันแซ่บบ่สันมาซิมอันนั้นแล้วก็ไปซิมหม่องนี้
ครับ เสียบ ครับ
ซิมสองหม่อง
มื้อนี้พามาเปลี่ยนบรรยากาศแม่นก
จ้ะ
เปลี่ยนบรรยากาศ
ข้าวนอกบ้าน
ผ้ากังฟูนาโนมีตังมากินแต่อยู่ในบ้านแล้วท่านฟังเสียงบรรยากาศครับบรรยากาศดีดีครับพี่น้อง
อันนี้จะเป็นโรงเรียนที่ไหน
ครับ
จะเป็นโรงเรียน้
อันนี สาน้ำบ่แม่นก
สาน้ำนี่
เพิ่นเลี้ยงปลาบ่
เลี้ยงปลาแล้วสงสารเลี้ยง้
โอ เป็น
หลายปีแล้วตัวใหญ่เด้
สา
เลี้ยง
ส่วนบุคคลเพิ่นแม่นบ่
แมนโอ้สงสาร
เพิ่นบ่ให้คนจับปลาตัว
บ่เลี้ยวตะลุตูน
โอ้
จับแต่ไว้นกมานี่ไม่แต่เท่หัวอาหารให้กินเท่อาหารให้กิน
ครับ ปลาหลายครั้งบ่แม่นก โอ้เบิ่งครับเบิ่ง
น่าสงสารเป็นนั้นเป็นปลาเลี้ยงปลาสวายปลาหยัง
ครับ
รู้ตูนมันบ่กินดอกข้าวพร้อม ยามมันเป็นโรคตายผู้วงหลวงโอ้ยแต่รู้ตูน
ครับอันนี้
มันเน่า
กังฟูครับ
แม่
กิน
ผูกผู้เดียววะ
ผู้เดียวเลยว่านี่นาโนมีตัง
กินหญ้า
กินยาครับเอากำลังมาแล้ว โนโนกินโนลูกเนาะ ครับเบิ่งซะก่อนครับเบิ่ง จัดให้ครับจัดให้ข้างสาเลยมื้อนี้ ครับอันนี้ว่างครับว่าง
อย่าถม บ่ถมเด้อโน่
นะ
ข่อยว่าแล้วมันต้องถม
เสียงคือที่ถม
เป็นยังสัน
โน่ยังถมลูกฮะ
สิถมไหมแล้วจังสิมากิน
ที่ถมไว้มือไม่สิมากินเอาแล้ว
อย่าถมเด้อ
<laughs> มีอยู่มีกินซุมื้อนั่นละที่ไม่ถม
สิถมแมวเฮ็ดจังซี่แหม
<laughs> นะเดี๋ยว
จังสัน
เป็นหยังคือเป็นจังซั่น
อย่าถมไว้สิถมไว้
โอ้บ่ต้องโอ้เพิ่นสิถมไว้
เออถมไว้ถ้ากินมือหลัง
โอ้ แม่นกว่า เพิ่นสิถมไว้ว่าซั่นแม่สิกินมื้อรุ่นครับ
จังไหนจังนี่ถมโอ้ตายแล้ว
<laughs> โอ้ยโนเอ้ยโน ครับแม่นกต้องไปจัดใหม่ครับ
จังไหนจังไปเคลียร์ถมไว้สิถมกันมีขี้ดินนี่สิถมไว้
เออ โอ
มือห้ลังสิมากวดกินได้
ครับครับโอ้พญานบ่มีอาหารต่อครับนาโนบ่ต้องย้านลูกล่ะ มีเอากับผู้บ่ได้สนโลกแล้ว จัดไปแล้วถาดหนึ่งเออข้าตะเลนโตนะโน
ถาดสอง
เอาถาดสองเบิดแล้วนี่แม่นก
กระตังมัวเล่นอยู่ในป่า
เออ ครับ
จังไหนจังสิมาถมไว้
เบิ่ง ถมไว้บ่ได้ถมไว้บ่ได้แม่นกว่าบ่ต้องถมดอกมันมีอยู่เขาทอดซุมื้อนั่นล่ะ
ถมไว้บ่ให้กินพร้อมกับถมไว้
ครับมื้อนี้ทอดมื้อนี้ทอด
ถมไว้จังไหน
บ่ต้องทอดตังมาลูกตังตัง ตังเอ้ย ตัง ตังเอาหู
ใจคือเก่าบ่ให้ถมดอก
เอาหูมานำบ่ตังเนี่ย
ใจคือเก่า
กังฟูบ่ได้สนโลกแล้ว เขาถึงได้อ้วนท้วนสมบูรณ์ดีครับเพราะว่า หมู่บ่กินฉันเอาคนเดียวว่าซั่นกังฟูว่า
โน่นถมไว้สิหลัง
เออ โน่ โน่ค่อนข้างสิ ตุนเสบียง
อย่าถมเด้อ
ตุนเสบียงว่าแม่นก
อย่าถม แม่ตีเด้
เบิ่งเบิ่งเบิ่งโน่เบิ่งเอ้าผู้จัดสามเลยว่าดิ
ย่างเบิ่งถ้วยนั่นถ้วยนี่
ครับตัวนี้ผู้ว่าอยากถมดีนัก
เบิ่งไปถมมันนั่นบ่
ครับถมบ่แม่นกบ่ถมดอกเพราะว่านั่น ตัง
แม่
ตังเอ้ย
เอาหญ้าใหญ่เลยคุณ
<laughs> ไอ้นกว่ามักหญ้าก็มักไก่ <laughs> เดี๋ยวมาเบิ่งเอาเบิ่งเบิ่งประเทศหยังอยู่ครับ
เล่าหญ้า
ตัง
ตังไหมพูดน่ะเห็นหญ้างามเล่าเล่า
ครับมาเบิ่งเอาเบิ่งมีตังตัง ตัง ตังนี่อย่างน้อเนาะมักหญ้า ตังมานี่ลูกมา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  เดี๋ยวเขาสิกลับเบิดแล้ว ตัง ตัง ครับกังฟูครับ
อยากตามทุกวัน
กวดเรียบครับกวดเรียบเลย เอาแล้ว
หมดแล้วโอ้
ครับอันนี้นาโนครับนาโน
เอ้ยบ่มีให้ถมดอกแม่เก็บแล้ว
นาโน ครับ ครับ กังฟูว่าบ่ถมดอก จะได้ก็เอาอิ่มไปก่อนกังฟูบอก
โอ้นี่
ครับแม่น
อย่างเดียว
กมายืนเฝ้าครับ <laughs> คุมสถานการณ์ครับ
มักถม
เออ จมครับจมให้นาโนว่าเป็นหยังคือถมไว้เออ มัน
โอ้กินอย่างเดียวเลย
ครับ เท่าไว้ปูนนี่ยังบ่ถมบ่แม่นก
แม่น
อืม
เป็นพวกเลี้ยงพวกขี้ดินทรายนี่ไว้
ครับ บ่ได้เลย
ถมไว้พอมือหลังมาก็มากวาดกิน
ถม อ๋อ
ถมไว้ที่หน้านู่น
เป็นหยังคือเป็นจังซั่นนาโน
มักถมไว้
ย้านบ่มีกินมื้ออื่น
ไว้แต่ตุนเสบียงไว้
ตุนเสบียงว่าซั่นนาโนว่าเพื่อคิดเพื่ออนาคตตอนนี้ <laughs> นาโนว่าคิดเพื่อกังฟูบ่สนละบ่สน
เอ้ยนี่เท่าไหร่
ครับ
มันกิน
อันพุ่นถาดหนึ่งครับ
กินหลายแต่น้อยเด้บักฟู
หมดแล้วครับถาดพุ่นอันนี้ถาดสองครับ
กินหลาย เป็นหมาที่กินหลาย เป็นหมากินหลาย
อันนี้ถาดสามครับกังฟูกวดเรียบเลยครับสามถาดผู้เดียวครับ
ตังหายมิดเลย
ตัง มีตังห่วงหญ้าครับ
ตังตังมีตัง
ครับเบิงกังฟูครับอันนี้ถาดที่สามนะครับ
กินอย่างเดียว
เหมาเลยเหมาเลย
โน่ยานมันถม
ครับ ครับโนว่า ถมไว้แต่กินมือใหม่อยู่ซั่น กังฟูว่า
ไปใส่อะไรอีตัง
อย่าเฝ้าถมเด้อข่อยกำลังหิวกังฟูบอกนาโนยืนเฝ้าครับ กังฟูกิน เดี๋ยวกินแล้วเดี๋ยวสิพาออกกำลังกายได้บัดนี้ ครับเบิ่งเบิ่งเบิ่งครับเบิ่ง
เอ๊ะเบิดอีกแล้วแม่
<laughs> ไอ้นกว่า ครับพามากินข้าวนอกบ้านมื้อนี้ครับ ในป่า ครับนาโนนาโนลีลาครับมีตังบ่ได้กินเลยแม่นกจ้องไว้มีตังแน่เด้อแม่นก เพราะว่า
ไปกินยาติ
เดี๋ยว เพิ่นกินหญ้าอยู่เพิ่นบ่กินเดี๋ยวนี้ครับมื้อนี้แม่นกมาคุ้มเองเลยครับ พามากินข้าวนอกบ้านครับ
อันเอามาผสมนาโนไม่ใช่แบบนั้น
ครับ ครับ ครับนาโนครับแม่นก ไอ้กังฟูกับไอ้นาโนนี่ก็แม่นกขี้แกงมาหลายรอบแล้วเนาะ
แม่น
ว่าที่เอาผสมกันระหว่างแม่ลูก
บ่เคยว่าสิเอาผสมแม่กับลูกนี่มันผสมกันบ่ได้ดอกจ้ามันผสมกันบ่ได้
มัน พันธุ์เดียวกัน มันพันธุ์เดียวกัน
กังฟูนี่คือผู้ใดต้องการอยากได้ลูกกังฟูนี่คือเอาแม่มันมาผสมแต่
ครับ ครับผม
นาโนนี่บ่ได้มาผสมกับกังฟูคือยังว่าเด้
ครับผม
นาโนนี่ไปผสมทั้งอื่นไปผสมหมาพันธุ์แพงๆพุ่นอยู่ฟาร์มเขาดังๆพุ่น
ครับ ครับแม่นก
บ่ได้มาผสมกับกังฟูเด้จ้า
แม่นกเลือกพ่อพันธุ์ไว้แล้ว
แมน
แม่เพิ่นสิส่งพ่อพันธุ์มาให้หลายโตมาแม่นก
หลายอยู่จ้าให้เฮาเรียก
ให้เฮาเลือกเอา
แมน
อืม
นาโนนี่บ่ได้มาผสมกับกังฟูเด้ตัวนี้มันเป็นแม่กับลูกกัน
ครับผม ครับเอาเบิ่งฟังครับ
อย่าเข้าใจผิด
แม่นกขี้แกงแล้วครับว่ากังฟูระวังกังฟูกับนาโนจังได๋ก็ผสมพันธุ์กันบ่ได้
บ่ได้ผสมกันคือยังเพิ่นว่ามันบ่แม่นเด้บ่แม่น
ครับครับเพราะว่าแม่นกว่า FC เพิ่นทักมาว่า เอ้ย
ว่ามัน
กังฟูกับนาโนนี่ผสมพันธุ์กันได้บ่แม่นกว่าปฏิเสธเลยว่าบ่ได้เด็ดขาดบ่ได้เด็ดขาดครับผม
ล่ะมีคนคอมเมนต์ก็เลยบอกว่ามันบ่เคยคิดว่าสิผสมกันมันผสมกันบ่ได้ดอกแม่กับลูกนั่น
ครับ ครับผม ครับผม
ผสมกันก็คือมันบ่แข็งแรงแล้วออกมามันลูกมันก็ตาย
มัน โอ้แม่นกว่าลูกมันสิบ่แข็งแรงสมบูรณ์เต็มที่
นาโน่นี่เอาไปผสมกับหมาพันธุ์ดังๆอยู่ฟาร์มเขาใหญ่ๆพุ่น
ครับผม
เอาเพิ่นก็สิส่ง
รูปมาให้อ๋อ
ลูกมาให้ว่าเฮาสิเอาตัวใด
ครับผม
บ่ได้มาผสมกับกังฟูเด้
บ่แม่นว่าสิผสมได้ง่ายแม่นกต้องเลือก
แม่น
ซะก่อน
นี่กังฟูนี่ถ้าผู้ใดต้องการอยากเอา
สายพันธุ์อื่น
หมาพันธุ์เดียวกันมาผสมนี่ก็เอามาผสมได้แม่น
ตัวอื่นตัวอื่น บ่แม่นสายพันธุ์อื่นตัวอื่นบ่
บ่แม่นเอามาผสมกับนาโนเด้
ยกเว้นนาโนตัวเดียว
แม่น
แม่นกยืนยันแล้วครับบ่มีทางเป็นไปได้
แต่ว่าสิแม่นกสิซื้อหมามาอีกตัวหนึ่งเอามาผสมกับกังฟู
ครับผม
แต่ว่าสิไปเรียกแม่พันธุ์ที่งามๆ
ครับผม
แทนนาโน่นี่ล่ะแต่ว่านาโน่กับกังฟูนี่ผสมกันบ่ได้เพราะว่าเป็นแม่กับลูกกัน
บ่ได้ ครับแม่นกยืนยันเด็ดขาดเด็ดขาดครับ
ขอย้ำ คือคันสิให้ผสมกับกังฟูนี่คือต้องไปเรียกแม่พันธุ์
ครับผม
งามๆมาผสมกับกังฟู
ครับ FC สบายใจได้แล้วแม่นกยืนยันแล้วว่าจังไดก็เป็นไปบ่ได้
มันเป็นไปบ่ได้ดอกบ่เคยคิดว่าผสมกันแม่กับลูกสิผสมกันได้จังใด
ครับผมครับผมบ่ต้องเป็นห่วงครับบ่ต้องเป็นห่วง ครับผมแม่นกบอกแล้วว่าเป็นไปบ่ได้
เอามาได้จังใด ว่าแม่กับลูกผสมเขารู้อยู่แล้วเลี้ยงหมาจักปีแล้วแม่กับลูกมันผสมกันบ่ได้ดอก
<laughs> แม่นก ครับผม ครับผมสบายใจเลยครับแม่นกยืนยันแล้วว่าเป็นไปบ่ได้เด็ดขาด
เขาเลี้ยงหมาหลายปีแล้วเขารู้ดี
ครับผมครับผมอ่ะ
บ่ได้บอกยากดอก
มื้อนี้พามากินข้าวนอกบ้านครับเดี๋ยวสิพาออกกำลังกายจักหน่อย
อัน
บ่ฮู้ว่าสิไปหรือบ่ไปเพราะว่าอิ่มแน่แล้วครับ กินแล้วครับกินแล้วพาออกกำลังกายหน่อยครับไอ้ฟูไปฟูไปเร็วๆครับกังฟูนาโนมีตังครับ ย่อยครับย่อยย่อยเรียกน้ำย่อยครับ ฟูไปฟูไป เร็ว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 มีตังไปแล้ว ครับ อ้าวกังฟูมาหม่องเก่าครับตังไปใส่น้องบ่น้อตังตัง ครับเข้าป่ามาแล้วครับ กังฟูนาโนมีตังมามาเร็ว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  กลับกลับกลับ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว ฟูนาโนมีตังกลับเร็วกลับเร็วเร็วเร็วกลับกลับครับไปแล้วครับไปแล้วกลับแล้วครับ นี่ครับกินแล้วกับพาออกกำลังกายครับ ไปครับกลับบ้านครับ ครับพ่อพาออกกำลังกายครับกลับครับ ให้เขาผ่อนคลายครับกินแล้วก็ออกกำลังกายจังหน่อยครับให้มันย่อยครับ มีตังครับมีตัง ครับผมมีตังยังวันนี้ไปตังครับลูกเร็ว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  ปาตังปาปาปา ครับผมมื้อนี้พากังฟูนาโน มีตังครับ มากิน อาหารในป่าครับในป่ามื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศให้ครับ อ่ะคลิปนี้ เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเราด้วยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ